ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะผมก็ จริงๆแล้วผมออกมาตั้งแต่ บ่ายแล้วนะ ข้ามไปดูฝั่งนิคมมานะครับผมจะไปดูลูกช้อนนะฝั่งแถวๆโน้นเพราะแถวโน้นเขาจะส่วนมากจะเป็นน้ำจืดแล้วก็แหล่งปลากัด ลูกช้อนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ วันนี้ผมก็เลยลองมาที่เดิมนะครับที่ว่าผมหาต้นไทรนะครับ เห็นน้องๆบอกว่าน้องๆแถวบ้านนะเขาบอกว่าเขามาช้อน ป่านะป่าก็จะอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ เขาบอกมันมีพี่พี่มันมีมันมีวันนั้นผมมาอะไรเงี้ยผมมากับน้องแล้วมันมีนะพี่ ผมก็เลยไปหาน้องนะเมื่อวานนะสรุปแล้วมันมีนะครับ แต่ผมดูแล้วมันเหมือนจะเป็นปลากิมนะครับ วันนี้ผมก็เลยลองมา ผมก็จะมาไล่ดูหวอดก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันมีหวอดก็คือว่าก็คือว่ามันมี อาจจะดูหลายที่ครับวันนี้ ถ้ามันมีหวอดก็คือมีนะครับ ก็เดินหาดูสักพักแล้วมันก็ยังไม่เจอนะ ผมก็เลยมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวจะลองดูทางนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีก็คือเจอนะพี่ เดี๋ยวผมจะลองลองดูก่อนดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ ก็ สรุปแล้วนะพี่ที่เดินดูเมื่อกี้นะเหมือนจะมีนะครับวอร์ดแต่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นวอร์ดใช่วอร์ดปลากัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเดินเข้าไปดูทีหลังเดี๋ยวเดินดูตรงนี้ก่อนเพราะเราเจอวอร์ดนะ ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันไม่มีหรอก แต่วอร์ดที่ผมเห็นเนี่ย ผมยังไม่การันตีนะว่าเป็นวอร์ดปลากัด เพราะว่าอาจจะเป็นปลาอื่นก็ได้นะครับ ทางมีหนามด้วยนะ นี่นะ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะเห็นกันหรือเปล่านะ มันมีวอร์ดนะครับนู่นนู่นตรงโน้นนี่เฮ้ ผมช้อนไม่ได้นะมันมีติดหนาม ต้องเอาสวิงอันใหญ่มา โอ้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อืม ฝั่งนู้นค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ผมไม่กล้าข้ามไปนะ ผมก็อยากลุยนะครับแต่มันไม่มีกล้อง GoPro นะครับอันนี้เป็นมือถือถ่ายนะครับ ถ้าไหนไม่ได้ก็มีกล้องโป GoPro เมื่อไหร่ผมก็อยากลงไปถ่ายลุยเลยนะครับ ตรงนี้ลุยได้นะ แต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า อืมนู่นบอดเพียบเลยนะครับ อยากไปมากเลยนะครับฝั่งนู้น ผมก็กลัวนะว่ากลัวข้างในน้ำมันมีอะไร เยอะมากครับยุง ตัวนี้ก็มีวอร์ดนะ มันผมว่ามันน่าไม่น่าใช่วอร์ดปลากัดหรอกนะถ้าเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นวอร์ดจากปลาตัวอื่นนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูป่าที่ว่าตรงนู้นที่เราเดินมานะครับ ครับ หมายนี้เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วมันไม่มันไม่บันทึกนะครับผม คือว่าเข้าไปแล้วมันไม่มีนะพี่นะตีนก็เปิดแล้ว ไม่รู้ว่า มันมีวอร์ดครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นวอร์ดอะไรอาจจะเป็นวอร์ดอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพราะมันสถานที่มันน่ากลัวได้นะ มีตอไม้ด้วยนะครับไว้ใส่ตู้ปลา ก็วันนี้ก็คงไม่น่าจะมีแล้วนะพี่ ผมดูยาเส้นนะ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ผมก็คิดว่าวันนี้ก็คงไม่น่าจะมีแล้วนะ พรุ่งนี้แฟนผมหยุดนะผมอาจจะไปหาต่อนะครับแต่วันนี้คือ มันคันไปทั้งตัวแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยู่ชลบุรีก็แนะนำสถานที่ผมได้นะครับผมจะลองไปหาช้อน ผมก็ถามว่าใจนึงก็อยากได้ปลานะครับแต่ใจนึงอยากได้คลิปมากกว่านะครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีด้วยนะพี่นะ โทรศัพท์พื้นที่มันน้อยด้วยแรมมันน้อยด้วย ความจำมันแค่สามสิบสองเองนะครับผมก็อยาก หาเงินนะซื้อใหม่อยู่นะอยากได้ GoPro อยากได้คอมสักเครื่องนะ มือถือก็ได้ผมก็ทำงานจากด้วยมือถือก็ได้นะครับ ไว้มี งบประมาณจริงๆเราค่อยซื้ออย่างอื่นทำนะครับ ตอนนี้ผมก็มองดูพวก ไม้น้ำนะเพราะว่าผมจะไปใส่ปลา จะเอาไปใส่ปลาด้วยไปเพาะปลาด้วยนะครับก็จะดูหญ้าทรายด้วยไปใส่หญ้าเอาหญ้าทรายไปใส่ ก็ตอนนี้ยอดซับมันก็ครบสองร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ทุกคนนะครับที่ติดตาม ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำ เล็กๆน้อยๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สถานที่แบบนี้ยุงเยอะมากฝนตกช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะครับ แต่ว่าผมเห็นแหล่งตรงที่ผมขี่มานะ มันมีต้นกกนะผมคิดผมมั่นใจเลยว่า สมัยตอนผมอยู่บ้านนอกอะมันมีนะปลากัดอะที่อยู่ตามต้นกกอะ ผมเจอเยอะมากเลย แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรไม่ได้เราไม่ได้เล่นเล่นปลากัดเล่นอะไรเงี้ย พอผมย้ายมาอยู่กับแม่ผมก็เลย เล่นมันก็สร้างอาชีพสร้างอะไรด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวผมก็คงจะกลับแล้วแหละ ร้อนด้วย วันนี้ก็คงไม่ได้ปลากลับแล้วครับคงจะได้อย่างอื่นกลับนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาหญ้าไซตรงนู้นก่อน ไว้ใส่ปลา หาพืชน้ำมาด้วยเพราะว่าตอนนี้ผมก็ อยากเพาะปลาอยากจะใส่พืชน้ำมันอื่นบ้างนะให้มันดูสวยให้มันดูอะไรเงี้ย ชอบพี่นะเวลามีเลี้ยงปลาเยอะๆอะไรเงี้ยผมชอบมาก มันมีความสุขนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจกันตลอดไปนะครับ วันไหนผม ช่อง YouTube ผมดังผมไม่ลืมทุกคนแน่ครับ ผมตอบแทนทุกคนแน่ครับที่ติดตามมาตลอด ผมก็ฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันที่ห้านะครับผมจะมาไลฟ์สดขายปลานะครับเป็นปลากัดสายกัดนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นสายกัดไปก่อนนะครับสวยงามนี่ เดี๋ยวดูกันอีกทีครับวันที่ห้าจะมาไลฟ์แน่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ มีกลุ่มด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆเข้ามา ร่วมแชร์ความคิดเห็นประสบการณ์การเลี้ยงปลาแล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆมาบอกกันในกลุ่มได้นะครับ ก็ฝากขอบคุณแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ